ผ้าเบาะขาดทำไงต้องดูอย่าพลาด ครับก็สวัสดีสมาชิก ช่างใหญ่หัวใจเกษตร เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่างใหญ่ก็เอาปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือผ้าเบาะมอเตอร์ไซค์ขาดนั่นเองนะครับ ก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่จะใช้มอเตอร์ไซค์ในหน้าฝนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเปลี่ยนผ้าเบาะนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้เปลี่ยนผ้าเบาะ สำหรับช่างมือใหม่หรือFC ท่านใดอยากจะลองทำดูนะครับ ก็หาเครื่องมือตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือปืนยิงแม็ก นะครับ ใช้ลมนะครับ ต้องมีถังลมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ไขควงแบนนะครับ เจ้าหมอนี่จะมีหน้าที่เอาไว้งัดกิ๊บของเก่านะครับ กิ๊บยิงเบาะนะครับนี่เห็นที่เห็นอยู่นี้ในมือผมนี้ก็คือแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ดูดเศษ กิ๊บที่เรางัดออกมานะครับ ไม่ให้ไปหลุดตำแข้งตำขานะครับ นี่คือลูกแม็กที่เราใช้นะครับ ใส่ไปในปืนลมของเราปืนยิงแม็ก นั่นเองนะครับนี่ก็คือเดี๋ยวให้ดูอันนี้ นี่คือแถบเต็มๆของลูกแม็กนะครับ เมื่อกี้เห็นไม่สะใจ นะครับนี่ก็คืออุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนผ้าเบาะวันนี้ก็คือคีมนั่นเองนะครับ เอาไว้หนีบ ลูกแม็กของเก่าที่เรางัดออกกันนะครับ และนี่ก็เป็นเบอร์ลูกแม็กนะครับ เอามาฝาก FC เพื่อนๆนะครับ เพื่อจะได้ไปหาซื้อมาใช้กันนะครับ ก็ตามเบอร์นี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการใช้เครื่องมือที่แนะนำไปแล้วนะครับโดยคร่าวๆโดยสังเขปนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เนี่ยไขควงที่ให้ดูเมื่อกี้ก็งัด กิ๊บของเก่าอย่างเงี้ยนะครับ งัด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 ออกนะครับ เนี่ยเราก็มางัดงัดให้มันเพเยอขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะใช้เครื่องมือตัวต่อไปก็คือคีมนะครับ มาหนีบอ้าวหนีบดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าโยนทิ้งมันก็อาจจะมีการทิ่มมีการตำ มือตำตีนตำขากันนะฮะเรามาติดแม่เหล็กไว้ซะ นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนผ้าเบาะนั้นก็ เป็นวิธีที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย เอ๊ะมันยังไงกันแน่นะครับสำหรับผู้ที่อยากทำนะครับ ก็มาศึกษาเทคนิควิธีการกับช่างใหญ่หัวใจเกษตรไปลองทำดูได้นะครับ อันนี้เราแกะกิ๊บออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปลื้องผ้า อุ้ยไว้น่าเกลียดไปหรือเปล่าเปลื้องผ้านะครับเปิด แกะผ้าเบาะออกนะครับ นั่นเองนะครับแหม พูดเล่นกันไปนิดนึงนะครับ เอายังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ออกเอาดึงซะเลยเป็นไง ดึงเอาก็ได้นะครับ <laughs> ยังไงเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้วนะครับ แผ่นนี้ แล้วเราก็หนีบ เอากิ๊บออกให้เรียบร้อยนะครับ เอาแม็กออกซะนะครับ นี้ก็คือเป็นผ้าเบาะเป็นฟองน้ำนะครับ ไม่ใช่ผ้าเบาะโอ้พูดผิดนะครับ เราก็เอาการตรวจเช็คสักนิดนึงนะครับ ว่าฟองน้ำยังสมบูรณ์พอใช้ได้ไหมนะครับ มีการ ผุกร่อนมีการ เว้าขาดไปบ้างหรือเปล่านะครับถ้านั่นเราก็ ใช้ผ้าเบาะตรงรุ่นมาเปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ นี่เป็นผ้าเบาะเป็นอะไหล่ทดแทนนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านอะไหล่หรือร้านสะดวกซื้อในแอปต่างๆก็มีนะครับ เพื่อนๆหากันได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะใช้ผ้าเบาะที่เราแกะเมื่อกี้นะครับ ลองมาครอบดูนะครับว่า ความ พอดีนั้นจะพอดีไหมนะครับเราก็จะมาครอบลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อที่เตรียมจะยิงแม็กนั่นเองนะครับ ในส่วนของเทคนิคการ ดึงผ้าเบาะยังไงให้ตึงนะครับ แล้วก็จะยิงแม็กยังไงนะครับ ต้องรบกวนเพื่อนๆติดตามตอนต่อไปนะครับ ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ